ครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชยันต์ บ้านม่วงครับเมื่อนี้ผมสิพาท่านผู้ชมมา
เป็นเหตุแบบรุ่นหัว
ถ่ายทำรายการ อยู่ที่อบตม่วงอำเภอม่วงจังหวัดสกลนครนะครับ เดี๋ยว
เราค่อยไปจับ
ทีมงานบ่าวเอ บ้านนาแล้วก็ ทีมงาน บ่าวนิพนธ์คำตะกร้า ทีมงานผู้ไทดำ ADventuer มากันหลายท่านหลายคนครับ มาพร้อมกับสจ สวัสดีครับเซกาครับวันนี้ เดี๋ยวขั้นตอนการถ่ายทำเดี๋ยว พี่น้องคอยติดตามตอนต่อไปครับ
M นี่มันเป็นกล้อง
ภาพหลัง การถ่ายทำนะครับ ฉากหลังการถ่ายทำ
แต่ถ้านี่ถ้า M ปุ๊บมันก็เป็นถ่ายรูปนะ
บ่าวนิพนธ์คำตะกร้า
แต่ถ้าวิดีโอมันก็จะให้เลือกว่า auto หรือ M
บ่าวเอบ้านนากำลังเตรียมอุปกรณ์ครับ
โอ้สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เอ้าถ่ายตอนไหน
ไทดำเอเวนเจอร์นิพนธ์
กำลังเตรียม
พุ่งวะนี่
คำตะกร้า
พุ่งออกตัดออกเด้อ อ้วนเนี่ย
มื้อนี้ช่องชยันต์บ้านม่วงสิมาพาท่านผู้ชมได้เบิ่ง ฉากหลังการทำงานนะครับ
ผมเป็นนะผมก็ได้แต่กด
ลืมยังบ่ลืมลืมกระเป๋าแบต
คิดด้วยกัน
บูเป็นนางเอกเป็นนางเอกพี่กล้อง
เกิดการอย่างนี้บ่มีบ่อยๆเลย
บอกโกโปตั้งนะบ่
โกโปมาโกโปมา
เบื้องหลังการถ่ายทำนะครับ ที่อบตม่วง
เอาหัวหน้าใกล้กับมานั่งร่วมกันเลยเนาะ
เดี๋ยวจะทางก่อนให้เพิ่นโอเคก่อน
แดดไหมครับท่านประหลัด
ขยับเข้ามากันเลยครับ
ทางนี้ก็ได้ครับ มาทางนี้ดีกว่าครับเดี๋ยวกล้องจะมาอยู่ทางนี้ ท่านนายกนั่งกลางครับท่านนายกนั่งกลาง ท่านนายกนั่งกลางนะครับ
เอาดิมา นะท่านรองมีพี่เลยตอบซ้ายตอบขวา
กำลังกัน ถ่ายงานครับเบื้องหลังบ่าวเอบ่าวนิพนธ์บ่าวผู้ไทยดำครับ
ครับมาชมเบื้องหลังการถ่ายทำของบ่าวเอบ่าวนิพนธ์ ผู้ไทดำ ADventuer นะครับ
มีสี่ท่านใช่ไหมครับ
พี่ไก่พี่ไก่ครับเชิญครับ
เขากงนี้
ก็
พี่ไก่มา
ผู้ใดเป็นผู้นั่งเสวนาวะนั่งคุยวะ
เจ้าต้องมีผู้หนึ่งเนี่ย
ต้องมีมา
มานิพนธ์กันไหน
มาเริ่ม
บานิพนธ์บานิพนธ์
ไฮไลท์ ยิงคำถามให้หน่อย
เออจะได้ตอบผู้ใดดำผู้ใดดำผู้ใดดำเข้ากล้องครับ
เข้าไปเลย
เข้าไปเข้าไปเข้าไป
ถามดีถามดีคนในพื้นที่
เออ
ว่าพุทธไทยกับพวกพุทธเล่าเนี่ยจะมา
เอเอเอจับไวให้เห็นหมดเลยนะ
ให้ท่านสจเราเข้าได้ไหมครับ
ครับ
ได้
สจ
สจอาทิตย์ ชิปโปเต็มเฟรมหมดปะ
ท่านสจสงสัยอะไรสามารถถามได้นะครับ
ถามเลยครับเดี๋ยวเด้อ ผมขอดูกล้องก่อนแป๊บนึง
โอ้พี่ว่าตัวหนัง
พี่
มันจะเข้าเฟรม
พี่ไก่พี่ไก่พี่ไก่นั่งด้านนู้นก็ได้ครับ มันเต็มเกินมันไม่ balance ครับไม่ balance ครับต้องมาด้านนี้ครับ ท่านประหลัดมาตัวนี้ดีกว่าท่านประหลัดมาเก้าอี้ตัวนี้ดีกว่าครับท่านประหลัดมานี่ท่านนายกมาตัวนี้ครับครับท่านรองมาตัวนี้ครับพี่ไก่พี่ไก่
พี่ไก่มาตรงนี้ก็ได้
ตรงนี้ครับพี่ไก่มานี่ก็ได้
อยู่เบื้องหลังไหน
ที่บอก
โอ้ยต้นไม้บังไว้ทั้งนี้เดี๋ยวหามุมก่อน
ดูเอา ปลาลาบ
ถ้าสจนั่งนี่ไปยัง
ได้ครับสจอย่าเข้าไปสจอย่าเข้าไป
นั่นได้แขกแล้ว
เสียงเนี่ยมันเนี่ย
เต็มนะ
มาทั้งพี่
เต็มนะ
เต็มเดี๋ยวจะไปโค้ดเอา
ถ้าเป็นธรรมศาสตร์อยู่บ่ ถ้าเป็นธรรมศาสตร์อยู่บ่
ไม่อันนี้ก็เลยครับคุยเดี๋ยว
ของทีมงาน
ตัวไหนไม่ไอ้นี่เดี๋ยวก็
อันนี้จัดใหม่
คนคำตะกร้า
ยก
ไทยดำADventuer นะครับ
ให้ท่านนายกยับให้ท่านประหลัดมาแซง
ศาสตร์กับพี่ว่าอะไรบ่ โอเคลองศาสตร์กับพี่นะลองศาสตร์กับตำแหน่งกล้องไงตำแหน่งไหน
มันก็
ท่านนายกนั่งตรงกลางไอ้ขยับตรงกลางนี่ครับ
เปลี่ยนกัน
แม่เปลี่ยนกัน
ค่ะ
balance เนี่ย
ครับผม
โอเคบอบัด
โอเคละโอเคละสวยสวยสวย
ให้หนูไปนั่งหันบ่แก่
พอดีแล้ว
บ่
พอที่เพิ่นที่โฟกัสสมมติอันจุ๊บจุ๊บจุ๊บมา สายตาเป็นจุดแรกก็คือโฟกัสตรงโทษ ก็น่าโทษ
เอามานี่เนาะมาสิ เอาสิต้นไม้
นะครับ
อย่าไปพึ่ฟันต้นไม้
กำลังจัดสถานที่
เพื่อที่ปลูกไง
เขาจัดช่องใหม่
ใช่เขาดี
สมมติเนี่ยเขาขยับ เขาบอกว่าคุณแสกรอนกว้างให้ได้ คนสุดท้ายให้เป็น
หันมาทางนี้หรอเอาตรงนั้นได้บ่สันกันว่ามันจะโล่งไงครับ
ตรงนี้บ่
ครับ
เดี๋ยว
นี่นะดิเดินเลยที่ปีนั้น
เดี๋ยวผมหาแสง
เดูแสงเลย
กำลังหามุมหา สถานที่เหมาะสมของการถ่ายทำนะครับตอนนี้
ปั๊บถึงไหนกล้องพี่แขก โอ้ยซับเมียคนละเมียใส่งานมาถึงด้วยเลย
แต่ว่าตรงนั้นงาม
ตรงนั้นสวยกว่าครับ
มันหนา
ตรงนี้มันแจ้ง
เดี๋ยวแป๊บนึงได้เดี๋ยวจัดได้อยู่
ตรงพี่ล่ะ
เอาตรงท่อไม่ดีกว่านี่พล นั่งตรงนี้ไม่ดีกว่าเหรอ
ไม่ได้ครับย้อนครับ
ไงนะ ไม่ได้ไงหลัง
นี่
พุ่งออกได้คุณได้ดำ
เอาดอ
อ้วนครับ
ถ่ายข้างนอกแล้วมันถ่ายยากกว่า
เดี๋ยวต้องมาลดน้ำหนักก่อนครับ
เขาถึงมีสตูดิโอเขากำหนดไฟได้ครับ ทีนี้ถ้าถ่าย MV เขาจะไม่ถ่ายเลยชั่วโมงนี้เขาจะไปถ่ายก่อนดวงอาทิตย์จะตกดิน1 ชั่วโมงกับก่อนดวงอาทิตย์ขึ้นก่อนแสงแรกของดวงอาทิตย์เขาจะเฝ้าถ่ายแค่นั้นวันนั้นได้แค่นั้นแหละครับถ่ายงานจะได้แค่นั้น
เขา หันร้องลูกขึ้นมาจัดอยู่กลางวะท่านบรรลัยยังไม่มีนึงเนี่ย
เอาท่านสจกับท่านนายกสลับกัน
มาค่ะท่านนายกมาโอ้ปันได้แท้ก็ได้นั่งข้างนายก
มานี่เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวครับท่านสจท่านรองแทนที่ท่านสจ เอ้ยไม่ใช่ท่านปลัดโทษทีครับท่านปลัดท่านรองตามมาเลยครับท่านรองตามมาเลย
โอเคบัด
เดี๋ยวนะครับพี่ไก่
ง่าย
พี่ไก่ต้อง
จุดดึงดูดอยู่แล้ว
แจ้งพี่ไก่แทนตำแหน่งพี่พดุงศักดิ์
เอามา
สจมานี่พี่พดุงศักดิ์ไปนั่น
เออมา
นั่นปะโอเค
ให้บอกขนาดเขา
นะเพราะว่าจุดแรกให้เป็นอันนี้บอกว่าผู้หญิงกับสร้างเขาสิสนใจผู้หญิงเป็นหลักอยู่แล้ว
จัดหมองนั่งให้แต่ละคนให้เหมาะสมนะครับ
ผู้หญิงด้วยกันก็ดูผู้หญิงดูสวยงามอยู่แล้ว
ตรงนี้น่าเกลียดนะครับ
หักไหม
พี่พดุงศักดิ์หลุดเฟรมแล้วเนี่ยนี่
สไลด์สจเข้ามาสไลด์สจเข้ามาไล่เข้ามาไล่เข้ามาครับครับครับ
ไม่ได้
อบอุ่นครับนั่นละครับ
ขอยังไม่นิดนึง
ดึงออก
เขาอยู่หน้าที่โล่งเลย
เอาเสือกมัด
มันเป็นช่วงโควิด
โลกมาก็ใส่คนนี้ไอ้นี่มันบอกจับผม
ให้ออกมาดีที่สุด
เจ็บพวกกลัวจะได้งานแต่ละงาน
โอ้ยากนะครับ
ว่าแม่ของง่าย
จริงๆเขาไม่ถ่ายเลยนะครับ
เอามันเยอะ
เขาไม่ถ่ายเลยแสงไม่ได้
นี่
แสงไม่ได้เขาจะถ่าย
แค่นี้ก็ได้
ตอนอ๋อได้อยู่
แค่นี้ก็ได้
ได้อยู่ กล้องนี้ ขอโกโปร
ของเฮาเบิ่งเบื้องหลังการถ่ายทำอย่างเดียว
พุ่มกับมีอะไรสุด
เพราะมีขาด
คือหมูนี่แหละ ให้ยืมไป เอาอีนี้ได้เนี่ย
เวลาก็มาเนี่ย
ให้เฮ็ดจังได
เอา
ไปเหล็กมา
เนี่ยนี่คือหมูนี่ฮะ อยากจะบุคือหมูไม่ยังหรอก
โอ้ยเป็นผู้ชายเอาผ้าขมาชุดเอโพ บังเป้า
ครับในช่วงที่ รอการถ่ายทำ เดี๋ยวสิพาท่านผู้ชมมาเบิ่งหนู ที่อบต.ม่วง อำเภอบ้านม่วงนะครับ เป็นการเพาะ พันธุ์หนูโดยอบต.ม่วง นี่ ตัวขนาดนี้ประมาณ 3-6 เดือนนะครับ เพาะพันธุ์เลี้ยงเพื่อจำหน่ายนะครับ หนูกำลังนอนนะครับ ครับตอนนี้สิตัดภาพไปเบื้องการถ่ายทำเบื้องหลังการถ่ายทำ ของบ่าวนิพนธ์คำตะกา บ่าวเอบ้านนา และผู้ไทดำ ADventuer ครับ
ไปเลย
อันนั้นก็
ใส่อย่างเดียวเลย
เขาก็ไปตัดต่อ
ทีนี้เราเริ่มยังไงไอ้
เดี๋ยวนะ
อันท่านนายกได้พล็อตเรื่องไว้ว่าครับว่าเฮาสิที่เซ็นอย่างแน่ท่านปลัด
ก็ที่มาเอาง่ายๆว่าเอาเริ่มต้นของนี่แหละของเอาไฮไลท์เริ่มต้นขนาดเนาะ
ยังมีสองตัวแต่ตัวคุณมีน้ำ
ครับ
ที่มาที่ไปของศูนย์เรียนรู้ ค่ะเล่าถึงที่มาที่ไปเนาะ
จุดเริ่มต้น
ค่ะจุดเริ่มต้นเล่าถึงที่มาที่ไปค่ะ
ตัวอย่าง
เรียนรู้
ทำศูนย์เรียนรู้ตัวนี้ก็มาเอาจุด
ยินดีต้อนรับครับ ยินดีต้อนรับ
ที่บ้านนี่ อยู่มีกิน
การบริหารส่วน
ตำบลม่วง
ตำบลม่วง
ให้ท่านไล่ตำแหน่งสวัสดีครับผมนายนั่นนี่ทั้งหมด
บันนี้ก็เล่าถึงความเป็นมา
ทั้งหมดทุกท่าน
เล่าความเป็นมาแล้วบันนี้ก็
ผมบอกจากตำแหน่งปุ๊บ
การเลี้ยง
เดี๋ยวผมจะทำ
แต่จริงต้องมีพิธีกร
ผมจะทำแล้วครับ
แล้วก็เล่าถึง
เอาเดี๋ยวผมทำเอง
ได้
เอกำกับนะเอกำกับเดี๋ยวพี่ถ่าย
ยังอีกกล้อง
เอา
แรกผู้ไทดำมาดิ
ไม่ก็นึกว่ายิ้มแล้ว
ตั้งไว้แล้ว
production
นะ
โอ้ยก็นึกว่า
นี่นะครับบ่าวนิพนธ์คำตะกานะครับ
กว่าจะหมอบ ก็10 เมตรตั้งได้เลย
บ่าวนิพนธ์เป็นคนตั้งกล้องผู้ไทดำเป็นคนจับออกนะครับ
ปานายกปล่อยหนู เป็นเรื่องแรกนะวันนี้ที่ปล่อยหนูให้ดูเป็นเคสตั้งแต่เริ่มก่อตั้งศูนย์มาไม่มีการปล่อยหนู
ปล่อยหนูมาเป็นยังครับ
ตอนนูรุดได้อัดวิดีโอไว้อยู่อ่ะ
เป็นมุกเดียวเลย อัดไว้เป็นมุกเดียวเลยว่า
ปล่อยหนูใครก็ปล่อยไก่อยู่ค่ะ
ปล่อยหนูนี่ก็สามารถหนูนี่มันเชื่อง
จับ
ได้ใช่ไหมถ้าเป็นหนูปลาลงขาละนี่อะไรหนูลงขานี่ เอาลงเลย
จะบันทึกละ
เขากดนะเขากดนะเขา
เป็นมุมนี้ห้าเป็นมุมนึง
นะ
นายกไม่กล้าจับหนูแรง
ครับ
ส่งสัญญาณแล้วบ่าวนิพนธ์
ขั้นตอนแรกนะครับอยากให้สวัสดีครับนะครับยินดีต้อนรับสู่อบต.ม่วงนะครับแล้วก็ให้ท่านแนะนำชื่อแล้วก็ตำแหน่งของแต่ละท่านนะครับแล้วผมจะยิงคำถามไปที่หลัง
แนะนำทุกคน
ครับ
ให้แนะนำตัวเอง
ให้แนะนำเองทุกคน
พูดด้วยตัวเอง
ที่แรกสวัสดีครับทั้งหมดครับแล้วก็ท่านกับผม ตึ๊บไล่ๆกันครับ
ต้องให้ท่านนายกต้องให้ท่านนายกบอกว่า
ครับ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่องค์การบริหารส่วนตำบลม่วง
ครับ
อำเภอบ้านม่วงจังหวัดสกลนคร
นะครับ
หน้าศูนย์เรียนรู้นี่แหละครับ
ครับครับ
นิพนธ์ มันเอาว่ามันน่าควรจะให้มีพิธีกรในอบต.แล้วให้ถามนายก
ไม่เดี๋ยวผมยิงคำถามหลังไมค์แล้วผมตัดเองครับ
บ่แล้วแต่
อ่ะ
เดี๋ยวโมไซค์
<coughs>
ไม่ต้องตื่นเต้นเด้อ
ให้เป็น
ครับเอา
ธรรมดาธรรมดา
ครับธรรมดา
ครับ
เพราะว่าเราตัดต่อได้ไม่ใช่รายการสด
ตัดต่อได้ครับตัดต่อได้
อะไร
เอาดีๆหน้าใสๆตอน
ครับ
ให้ได้ใส
เอาเลยครับนายกครับพร้อมแล้วเริ่มแล้วครับ
อ่ะ สวัสดี3 2 1สวัสดีพร้อมกันนะครับ 3 2 1
ครับ ครับสวัสดีครับครับ วันนี้ก็กับผมนะครับนายจาตุนนทรานะครับนายกองค์การบริหารส่วนตำบลม่วง นะครับ ก็มีโอกาสได้มานะครับ พูดคุยเสวนากันก่อนอื่นนะครับ ก็ขอให้ผู้ที่ร่วมทีมในวันนี้ ได้แนะนำนะครับตัวเองให้ ทุกท่านได้รู้จักกันนะครับครับเริ่มจากสาวคนสวยเลยครับผม
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางชนานันท์ทัศกรค่ะ เป็นหัวหน้าสำนักปลัดที่องค์การบริหารส่วนตำบลม่วงค่ะ
สวัสดีครับกับผมนายอาทิตย์ทองรอดนะครับ ผมสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดบึงกาฬจากอำเภอเซกาครับมาศึกษาดูงานกับท่านนายกบ้านม่วงครับผม
ครับ สวัสดีครับ ผมนายเอกวิทย์มิ่งเจดีปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลม่วงครับ
ครับสวัสดีครับ ผมชัยยาบุตรละครครับ รองปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลม่วงครับ
สวัสดีครับ ผมพดุงศักดิ์เปาสง่าครับ จากองค์การบริหารส่วนตำบลท่ากระแบงเซกาครับ
เอาเลยครับตามสบาย relax ครับ relax relax ดีกว่า
จะนำเข้า
มันเคร่งเครียดมันเคร่งเครียดเกินเนาะ relax ดีกว่า relax กว่า
relax นะครับ วันนี้ครับพวกผมนะครับแนะนำมาศึกษาเรียนรู้นะครับท่านนายกนะครับอยากให้นายกอ่ะ
ผมอยากให้
present
อยากให้แบบนี้ดีกว่าครับ มันเป็นเหมือนกับ
เก่งมันสั่นเลย
มันเหมือน
จะเป็นทางการเกิน
ครับมันเหมือนอันนี้เกิน
ให้มันเป็น
ผมอยากให้แบบว่าแบบธรรมชาติแบบว่า
โต้กันธรรมดา
โอ้อยาก เชิญชวนมื้อนี้ผมพาพี่น้องมาอันนี้นะครับ เฮาอยู่กันที่อันนี้เอาภาษาแบบธรรมดาเนาะแต่ทีนี้ ตอนเนี้ยผมพาทุกท่านเข้ามาสู่ องค์การบริหารส่วนตำบลม่วง ที่นี่มีแหล่งเรียนรู้นั่นนี่ก็ที่นี่มีแหล่งเรียนรู้ที่นี่เป็นแหล่งเรียนรู้หนูการเลี้ยงหนูพุกที่นี่เป็นศูนย์กำจัด ขยะอินทรีย์ชุมชนที่นี่เป็นแหล่งเรียนรู้เดี๋ยวจะพาทุกท่านเข้าไปรู้จัก ตำบลม่วงปุ๊บทีนี้จะเป็น ภาพบรรยายไฮไลท์แล้วก็จะเป็น insert นะแล้วก็จะค่อยกลับเข้ามามันจะประมาณนี้ธีมรายการจะประมาณนี้ครับ
เสียงสั่นเสียงสั่น
นายกลืมแนะนำเจ้าของอยู่บ่ว่าหั่นลืม
แนะนำ
ว่าดังๆเลยซื้อเจ้าของมัน
เอาใหม่ไหม
เอาเป็น
เอาใหม่
ภาษาลาวเลย
เอาภาษาลาวเนี่ย
ภาษาลาวนี่นะ
เนาะ
ภาษาลาวป่ะครับ
ไม่เอาถนัดเลยนะ
ว่าเวลาจะพูด
เอาผู้ไทย
เอาผู้ไทย
เอาแล้วแต่
พูดให้นะครับพูดลาว
พูดไทย
เอาพื้นที่เท่าเลยค่ะ
เอาใหม่เนาะอันนี้เนาะ
ครับครับ
ได้ เอเอาขอโทรศัพท์เครื่องหนึ่งเปิดให้ทีมงานเราดูก่อนแล้วกล้องหยุดก่อน
ว่าจังไหนมันจะได้
เดี๋ยวให้ตัวอย่างให้เห็นตัวอย่างก่อน พี่เคพี่ผู้ไทยดำเอามายืมโทรศัพท์ยืมหน่อย ให้เห็นตัวอย่างก่อนว่า มันจะประมาณไหน
กำลัง <coughs> ผ่อนคลายนะครับช่วงนี้
เสียงสั่นกันทุกคนเลย
เปิดยูทูบอ่ะ
เป็นการในเป็นทางการ
บ่ยากครับเอาง่ายๆครับ
บ่
เปิดกล้อง
ลิ้นแข็งพอ
เรา
นี่จะแข่งว่ะ
มันต้องใจเข้าไปจังเลย
มาถึงเวลาแล้วไม่ได้
สมองมันบ่ไหล
ครับนี่ก็เป็นเบื้องหลังการถ่ายทำของบ่าวนิพลคำตะกร้า บ่าวเอวันนาผู้ไทดำADventuerนะครับ
ตัวอย่างนะแข็ง
ท่านที่เขามาชมก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดติดตาม
โอ้ย
เพื่อ ที่ได้
แต่ละคลิป
สร้างสรรค์คลิปดีๆเบื้องหลังการถ่ายทำของทีมงาน
ไปกับทีมงานหนังอ่ะโอ้เฟื่อเขาจะได้
ให้ท่านผู้ชม FC ได้รับชมรับฟังอีกครั้งหนึ่งนะครับ